ไปเลยครับ เพราะว่านี่แหละครับ 5 โมงพุ่นพี่น้อง จังสิได้ปิดลิฟต์ครับผม ไปไหนน้อลูกชาย สวีดับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกคือเก่าพี่น้อง พบพ้อกับผมบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วเด้อครับผมพี่น้อง โอ้พี่น้อง มาเบิ่ง พาเบิ่งบรรยากาศในเมืองแวมดอแลนครับผม ตอนแลงๆ 4-5 โมงแลงนี่พี่น้อง พามาดูบรรยากาศในเมืองแวมดอแลนพี่น้อง นี่ครับต้น น้องเอ้ย พุ้นนะ สวยงามบ่พี่น้อง นี่บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับนี่ บรรยากาศ นี่ครับผม ในเมืองเลยพี่น้อง พามาดูบรรยากาศ โอ้ อันนี้เขาเช่าสกีพี่น้อง เช่าสกีแล้วก็สิไปคืนเขานะครับ คนก็หลายเด้พี่น้องมื้อนี้ จักหน่อย 5 โมงเขาก็ปิดแล้วครับ ปิดทำการเนาะพี่น้อง เลยพาพี่น้องมาเดินชมในเมือง ในเมืองเด้พี่น้องนี่ เมืองแวมดอแลน อันนี้เป็นเขาให้เช่าครับ เป็นร้านอาหารครับผม ร้านอาหาร แล้วก็ที่พักพร้อมครับพี่น้องเอ้ย พามาดูบรรยากาศสวยๆงามๆครับผม หลังจากถ่าลูกกับหลานครับผม น้องไฟ น้องอเล็ก แล้วก็น้องแฟงครับผม เพิ่นเล่นอยู่นี่ครับ 5 โมงแลงปิดครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสวยงามพี่น้อง บ้านเมืองของฝรั่งเพิ่นครับผม ว่าสวยงามขนาดไหนเนาะ นี่ครับพี่น้อง พามาดูมาชมเนาะพี่น้องครับผม เมืองแวมดอแลนครับพี่น้อง มีไฟผสมหิมะอันขาวโพลนครับผม สวยงาม ตามแบบฉบับเมืองบักสีดา โรงแรมเด้พี่น้องนี่ โรงแรมแล้วก็ร้านอาหารพร้อมบ่นี่ ผมว่า นี่ครับผม บรรยากาศสวยงามโดยรอบ พามาชมเมืองครับพี่น้อง นี่พี่น้อง วิวที่สวยงามครับผม เมืองฝรั่งเพิ่น นี่ครับ พอมีคนหลายเด้อพี่น้อง อากาศมันเริ่มหนาวแล้วครับ ก็ปิด 5 โมงแลงครับผม บางคนก็สิทยอยพากันกลับก็มีครับผม จักหน่อยผมก็สิได้พาลูกพาเมียเมือคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ นี่ พระเจ้าถ่าพี่น้อง โอ้ ต้องนับคนด้วยกัน เพราะว่ามันเป็นโคโรนาครับผม นี่ครับผม อันนี้ป้ายนี้ห้ามรถเข้าเลยพี่น้อง แต่คนเข้าได้ว่าซั่น ก่อนกลับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่สวยงามครับผม พี่น้องบรรยากาศยามแลงเนาะ พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าไปแล้ว ก็เลยพาดูบรรยากาศตอนไม่มีแสงพระอาทิตย์เนาะพี่น้อง สวยงามบ่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ก็ยังมีคนเล่นอยู่ครับ เพราะว่าปิดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็มี เพิ่นกำลังพากันเล่นอยู่ครับ พากันเล่น เสียเงินแล้วเล่นให้คุ้มกว่าติ ลูกชายเสียผู้ละ 400 นี่พี่น้องนี่ ค่าขึ้นลิฟต์เพิ่นครับ ค่าบัตรลิฟต์เพิ่นครับผม นี่ คันยามคือจังซี่บ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องนี่ คันผู้ใดบ่อยากเสียเงินก็มาเล่นนี่ครับ ก็ได้ครับผม แบบลิฟต์มันดึงขึ้นไปเองนี่นะครับผม แต่ลิฟต์อีกทางจังซี่นี่ ต้องมีบัตรเข้าครับผม แบบลิฟต์นั่งจังซี่นะครับ แต่นี่เป็นลิฟต์แบบว่า นี่เด้อครับ เด็กน้อยลงมาแล้ว นี่เด็กน้อยฝรั่งเก่งเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้เสียเงินครับผม เป็น อันนี้ลิฟต์ดึงขึ้นไปเองครับผม นี่ครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้อง เด็กน้อยน้อยๆก็มีเด้อพี่น้องนี่ เก่งแฮงพี่น้อง ขึ้นไปเองเด้อครับนี่ นี่แม่เพิ่นพาขึ้นไปครับผม นี่ครับผม เบิ่งเด้อพี่น้อง จะขึ้นแนวใด แบบนี้บ่ได้เสียเงินพี่น้อง แบบนี้ พาแต่เซาสกีเซาหยังก็มาเล่นได้โลดครับ หรือว่าไปหาซื้อมือสองคือผมนี่ ผมก็ไปซื้อมือสองมาให้ลูกเล่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซื้อใหม่มันแพงเด้อพี่น้อง มีปัญญาซื้อนำเพิ่นดอก นี่แหละครับ เบิ่งเด้อครับ แม่กับลูกเพิ่นสิพากันไปจั่งใดพี่น้อง ไม่พี่น้องไปเลยเป็น นี่ครับไปแล้วนี่ครับ ไปขึ้นไปแล้วพี่น้อง ขึ้นไปเราก็จะขึ้นไปทางเขาเลยพี่น้องเอ้ยจะได้ลงมาครับผม นี่พามาเบิ่ง เขานี่บ่มีแดดแล้วพี่น้อง 4 โมงแลง นี่ครับผม พามาดูมาชม เมืองสวีเดน แวมดอแลน อันนี้ แต่ก่อนพี่ชายเพิ่นก็ เปิดร้านอยู่นี่แหละครับผมเพิ่นก็ ไปขายออโตซุนอยู่ครับผม อีกร้านหนึ่ง นี่ครับผม ลงมาเรื่อยๆครับ นี่ครับอันลิฟต์นี่จะเสียเงินครับจะขึ้นไปสูงนั่งสบายครับผม นี่ครับก็จะมีคน หลายพี่น้อง พามาดูมาชม นี่ครับทางฝั่งพุ่นก็มีครับผมมีสองฝั่งครับผม นี่ เดี๋ยวครับพี่น้องเอ้ย เล่นไม่เลยครับเพราะว่านี่แหละครับ5 โมงพี่น้อง จังสิได้ ปิดลิฟต์ครับผม ไปไหนนอนลูกชาย กับน้องอเล็ก นี่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ ยามเมืองมาแรงครับผมเล่นสกี เมืองแวมดอแลน นะพี่น้อง นี่ครับผม ลงไม่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ อันนี้จะขึ้นลิฟต์ไปด้วยครับพี่น้อง นี่ครับผม พามาดูมาชมครับโอ้สวยงามป่ะพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับ ก็สิลงไปเรื่อยแล้วพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับทางลงมาครับเรื่อยๆครับผม นี่แหละครับพี่น้องคือเก่าครับผม เพียง สับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวอุบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขร่ำๆรวยๆครับผม ตลอดปีตลอดไปครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าครับผมสวีดับและสวัสดีครับผม เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง